คุณผู้ชมคะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อยังไม่มีเหรอ
ยังไม่มีหนูจ้าเพราะแต่พี่เบื่อจ้า <laughs> ดีดีเอาอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
โอเคโอเค
ไวร้ายไวเลิฟมาแล้วจ้าแขกรับเชิญรีบมาก
<laughs>
นี่กล้องเปิดเดียวอยู่สวัสดีจ้าเลยอะทำไงดีแต่ว่าต้องรีบเพราะว่าทำไมช่วงโควิดที่ผ่านมานะเราเคยวิดีโอคอลคุยกับเขาและสัญญาว่าจะต้องพอแบบเหมือนปลดล็อกแล้วต้องมาเจอกันดังนั้นเอาน้องมาเจอที่สตูจ้าน้องเอิร์ธสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้รีบนึกว่าถึงคิวแล้วไงนึกว่าเออเปิดพร้อมกัน
เมื่อกี้รีบหรืออะไรเมื่อกี้รีบ <laughs> เออ เนี่ยเราอ่ะเราอ่ะพวกเนี้ยพวกนี้เป็นคนผิดค่ะเอิร์ธไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินเธอมีเรื่องที่น่าแต่เยอะเลยเช่นอย่างนี้จะได้ <laughs> นี่เดี๋ยวอะไร
เขินเลยอ่ะ <laughs> โอเค
กลัวป่ะ
ไม่กลัวครับไม่กลัว
เออ คุณผู้ชมต้องบอกก่อนตอนนั้นเราคุยจำได้ว่าเป็นคนเหนือ
ครับ แม่นละครับเป็นคนเหนือ
อู้กับเมืองกับคนเหนือหน่อย
อู้กำเมืองก็สวัสดีครับผมผมชื่อเอิร์ธนะครับผมวันนี้เอามาดาราเดลี่ก็ม่วนขนาดเลยครับ
เพิ่งเริ่มยังม่วนขนาดนี้เลยเป็นจะได้พ้อง
เป็นจะได้พ้องครับ
เออแปลว่าเป็นยังไงบ้างเออฉันอู้ได้เท่านี้แหละวันก่อนที่เราเราเล่นเกมด่ากันเป็นภาษาเหนือ
เป็นยังไงบ้าง ครับ
คำด่าอะไรนะที่แรงๆอ่ะ โอ้ยจัดเงาธรรมดาไม่จัดเงาจัดวอกเนี่ยเขาด่าคนอย่างนี้เนาะอีจัดเงา อีสลิด คำด่าเออ
เออรู้เยอะรู้เยอะนะ
เคยอยู่ปีหนึ่งอีสลิดอ่ะคุยเรื่องน้องดีกว่า
พี่รู้เยอะอ่า ครับผม
อ่ะพอโควิดเขาเริ่มคลี่คลายได้แบบผ่อนคลายแล้วทำงานอะไรมั่งหลังจากนั้น
ช่วงนี้ก็จะมีเป็นไปกองบ้างไปถ่ายอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็ถ่ายบังเอิญรักสอง
อ่า ใช่ต้องบอกก่อนว่าเราชวนน้องคุยเพราะว่าน้องกำลังถ่ายบังเอิญรักสองอยู่เขาจะให้เราได้ชมเมื่อไหร่
ใช่ ไม่เกินสิ้นปีนี้ครับที่เขาวางแผนกันไว้แต่ไม่อาจจะมีแบบขยับเลื่อนๆนิดหน่อยเพราะว่าเห็นเขาแบบเห็นทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าติดโควิดช่วงที่แล้วมันก็เลยเลื่อน่ถ่ายมาอาจจะแบบ
ใช
on air อาจจะ late นิดหน่อยแต่ on แน่นอนครับ
บท บทมันพัฒนาขึ้นมาจากบังเอิญรักหนึ่งมาบังเอิญรักสองมันเปลี่ยนไปยังไง
เป็นบังเอิญรักสอง เปลี่ยนครับผมก็คือเป็นเนื้อเรื่องที่แบบ continue ต่อคือภาคแรกเขายังไม่จบมันถ้าเทียบเป็นนิยายคือเขามีประมาณถ้าเหมือนมีเป็นเขาแบ่งเป็นสอง
อ่า
part
อ่าฮะ
ภาคหนึ่งก็คือครึ่งเรื่องแรกไปแล้วตอนนี้ก็เป็นครึ่งเรื่องหลัง
อ่า แต่แล้วมีห้าภาคนะคะ
ไม่ใช่
เอ่อรอจนนี่มีลูกลูกโตแล้วจ้าเข้าโรงเรียน
ก็คือเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์มีเจ็ดภาคสู้ไปเลยไม่ใช่ขนาดนั้นครับพี่มีสองมีสองอันนี้ก็มีสอง
นี่จริงเหรอ แล้วตอนนั้นคือเอิร์ธเรียนจบแล้วเอิร์ธได้เติบโตแต่งงานมีลูกไปแล้ว <laughs> บทมันต่างกันต่างกันเยอะมากสำหรับสำหรับเอิร์ธ
ตอนนี้นะ บทต่างกันเยอะไหมคือถ้าเป็นภาคนี้เขาจะเน้นเป็นคู่ตินแคนครับผมคือในเรื่องเขาจะมี
อ่า
เอ พี ตินแคนแล้วก็มีเก่งกล้าเทคโนแล้วก็พี่ตั้มน้องต้าอะไรเงี้ยคือ
อ่าอ่า แต่ละภาคก็จะไปเหมือนขยี้คู่นั้นคู่นี้
คู่นั้นคู่นี้ใช่ครับผมก็จะแบบเนื้อ
ดังนั้นเราเราไปเราไปมีส่วนร่วมเยอะมา
เรื่องต่อ ภาคนี้คิดว่าน่าจะเอ่อ airtime ประมาณเดิมๆประมาณเดิมไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่สดใสขึ้นเพราะว่าภาคที่แล้วจะเล่นเป็นแบบดราม่าเป็นโรคแบบซึมเศร้าเลยคือเปิดมาก็เป็นโรค
อ่า <laughs> ก็ก็จ่อยแล้วอะ
ก็จ่อยแล้วอะไร
แต่ตอนนี้จะแบบเห็นภาคล่าเริงของเอิร์ธเออ
จะเริ่มเป็น ใช่จะเริ่มเริ่มเป็นแบบอารมณ์ปลดล็อกแล้วอะไรอย่างนี้
แฟนๆจะได้รอว่าเออภาคหนึ่งอาจจะไม่เห็นเอิร์ธที่สดใสเลย
ใช่แต่แบบเศร้าร้องไห้ตลอดแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่จะหักมุมอาจจะแบบเป็นอย่างอื่นก็ได้เพราะว่า
ภาคนี้ ภาคนี้ อ้าว จะ spoil เลย spoil อะไรไม่ได้เลยนางปิดเองหมดยังยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช่ ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ชัวร์
เอางี้ถามกลับไปเรื่องบังเอิญรักตอนที่เราถ่ายอ่ะ
ครับ
คาดหวังไหมนะตอนเราเล่นละครเรื่องแรกเราจะคาดหวังอะไรประมาณไหน
ผมไม่ได้คาดหวังเลยครับคือเอิร์ธไม่ได้เอาไงหมายถึงว่าไงดีคือตอนได้ทำตรงเนี้ยคือรู้สึกว่ามีความสุขมากๆแต่ว่าความฝันในความฝันคือไม่ได้มีเป็นแบบว่าฉันจะเป็นนักแสดงเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า เออเออเออ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือก็เราเรียนสถาปัตย์ด้วยความแบบเราเรียนสถาปัตย์จบมาเราต้องเป็นสถาปนิกแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เรามามาเหมือนเป็นโบนัสระหว่างทาง
อ่า อ๋อคุณผู้ชม
ครับ ประมาณนั้น
ปรบมือสีพวกบ้า อ๋อได้คนไลฟ์อยู่ด้วย คือคุณผู้ชมครับคือถ้า ไม่ได้แกล้งแกล้งไลน์ค่ะไม่จริงไม่ได้ไลน์เลยช่วงโควิดเราก็ถามไปแล้วว่าเออได้เจอกันบ้างไหมตอนนี้ปลดล็อกแล้วได้เจอกันบ้างยัง
ครับ เจอครับไป live ครับผมเป็น live พี่ก้าวเพิ่งเมาพี่ไปเลยอ่ะ
อ๋อไปไลฟ์นะคุณผู้ชม ทำไมไหนเล่าสิ
จริงๆพูดเออพูดเล่น
ไม่มันบอกว่าไง
ไม่ขนาดนั้นพี่ก้าวบอกว่าเนี่ยพี่เขาใจดีนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
มันบอกว่า
เห็นบอกดูดูท่าทางนางสนิทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ แต่ว่าแต่ว่าของพี่ไม่ไหวกับก้าวเหมือนกันเนาะเกินต้านเหมือนกันเนาะความหล่อเนาะ
ก็ก็ต้องหล่อใช่ไหม
จริง
แรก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 ก็แบบทุกคนในกองก็จะแรกๆแบบโอ้แบบตื่นเต้นแบบรู้สึกแบบเขาหล่อมากเขาดูดีมากแต่พอรู้จักเขาเขาก็แบบ
ใช่ จริง จริงอยากรู้เวลาก้าวอยู่กับเอิร์ธอะเขาเป็นมนุษย์ประมาณไหน
ความดู เขาก็จะโบ๊ะบะอยู่เหมือนกันนะพี่เขาโบ๊ะบะสูงมีความโบ๊ะบะสูงแบบสนิทกันแล้วพี่คือเมื่อก่อนแรกๆก็จะเกรงแบบน้องครับนั่นนี่อะไรเงี้ยแรกๆเขินกันอะไรเงี้ยไม่ค่อยชินกันแต่ว่าหลังๆมาก็คือพูดกันทุกเรื่องปรึกษาจะแบบซื้อของนั่นนี่อะไรก็ถามกันตลอดแบบไลน์กันหรือว่าแบบเวลามีงานอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดแบบมีขายเสื้อแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยก็ให้พี่ก้าวมาช่วยพี่เขาก็แบบเต็มที่มากเขาเต็มที่มากคือ
อ่าเขาเป็นโบ๊ะบา อ่า อ่า อ๋อ
ลุงเขาใจดีมากคือเขาจะแบบลุงปกติเรียกเรียกลุงแล้วแต่เราคือ
ลุงลุงลุง ถ้าถ้าน้องเรียกก้าวว่าลุงจะเรียกฉันว่าอะไรอ่ะ ปู่ แรงมากแม่ ได้ข่าวว่านางจะมีแฟนมีสิบสองกันยา
ใช่ครับใช่
จะมีโอกาสเห็นเอิร์ธบนเวทีนั้นไหม
เห็นแน่นอนครับได้เจอแน่นอน
ว้า ยงั้นเจอกันนะเพราะว่าสิบสองกันยาชานก็จะไปหลังเวทีเขาถามก้าวอ่ะก้าวจะไม่บอกเอิร์ธดีกว่า
เจอกันครับผม สามนาที
spoil ดีกว่าจริงๆแล้วจริงๆมันก็ใกล้คอนเสิร์ตนะวันที่เราอัดรายการมันมีอะไรที่ spoil ได้บ้างเอาที่แบบพูดแล้วต้องไปดู
เออคิดว่าพี่ก้าวก็น่าจะแบบมีแบบอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ชัวร์เออ
เหรอเหรอแล้วเอิร์ธมีมาเอิร์ธมีมันไม่มันไม่น่าเนาะ
แล้วก็ของเอิร์ธไม่ครับแต่ของเอิร์ธจะมีเป็นแบบโชว์แล้วก็มันไม่ spoil ดีกว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าพลาดไม่ได้เพราะว่าจะไม่ไม่มีแค่เอิร์ธมีมีโอมแล้วก็ฟุกด้วยใช่
เอ อ อ่ะใครจะไม่ไปวะ
คุ้มนะไปหนึ่งเหมือนได้ไปได้สี่เลยอ่ะ
ใช่น้องต้องไปใช่ไหนๆมาจากคำว่าบังเอิญรักใช่ไหมเรามีห้าคำถามบังเอิญมาถามนะคะ
ครับผม ครับ
อ่ะบังเอิญแรกเคยมาไปเดินห้างปกติเราก็เป็นคนเดินห้างนะ
ครับ
บังเอิญเจอแฟนคลับเข้ามากรีดการ์ดทำตัวยังไงเออ
อืม บ่อยครับบ่อยปกติเราก็จะ friendly กับเขาคือบางคนแบบบางคนอ่ะเห็นหน้าค่าตากันเห็นว่าพี่คนนี้เราก็จะทักแบบสนิทแบบเหมือนเราเพราะว่าเราเจอกันหน้างานบ่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนแบบอย่างเป็นพี่ๆแม่ๆน้องๆอะไรเงี้ยที่เราไม่เคยเจอเราก็จะแบบเหมือนทำทำตัวเหมือนเราสนิทกันเลยอ่ะเหมือนรู้จักอ่ะสวัสดีค่ะแบบเขาส่วนใหญ่เขาจะเขิน
อ่ะ อ่ะ อ๋อ ดังนั้นถ้าเจอเอิร์ธที่ห้างไม่ต้องเขินเอิร์ธยินดี
ไม่ต้องเขินครับมาถ่ายได้เลย
ถามต่อปกติถ้าอยู่เชียงใหม่ไปไหนเมย่ามา
ไปเมย่าด้วยครับเซนเฟสอะไรอย่างงี้แต่แปลกใจอย่างหนึ่งคือตอนบังเอิญเวลาเจอแฟนคลับหรือแบบพี่หรือคนที่ตามผลงานเราเนี่ย
เมย่า อ๋อ เออ
ช่วงถ้าเป็นแบบวันไหนที่แบบแต่งตัวพร้อมหน้าพร้อม
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอเลยแต่วันไหนที่แบบรองเท้าแตะแบบหน้าโทรมๆแบบไม่ได้
ใช่ ไม่พร้อมเจอตลอด
เจอคือทักเยอะมากคือแบบนี้แบบ
ใช่อ่ะ อันนี้เป็นวัฏจักรของทุกคนจ้ะดิฉันเคยเจอคนถามว่าทำไมดำจังบอกอ๋อไม่ได้แต่งหน้า
บ่อยมากเลยอ่ะ บ่อยมาก
<laughs> จริงอันที่สองบังเอิญเจอแฟนเก่า
แต่เขาเออ อุ้ย
ทีมงานเป็นคนเขียนนะจ๊ะถ้าด่าด่าทีมงานจ้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เพราะว่า
ทำไมจี้จุดอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่จี้เพราะชิลเพราะชิลเพราะชิลเรื่องนี้
เราชิล
เอิร์ธไม่เคยมีแฟนหรือเปล่า
มีเคยมีเคยมีครับแต่ว่าเขาเรียกว่าไงจบกันได้ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันแต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันปกติบังเอิญเจอเคยมีรอบนึงก็บังเอิญเจอที่ร้านอะไรเงี้ยแต่ก็ช็อกๆแต่ก็สุดท้ายก็ทักทายกันปกติเพราะว่าเราจบกันดีเราคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้ว
เออ แล้วถ้าบัง บังเอิญเจอ ของพี่แฟนเก่าเหยียบเงาพี่ด่าแม่เลยนะ <laughs> ห้ามเหยียบเงาฉัน เดินไปไกลเลยอย่างนี้ จบกันด้วยดีเป็นเพื่อนกันได้เออทักทายมา
ใช่เพื่อนกันได้เพื่อนที่ดี
say hello หรือแล้วแต่
โอ้ปกติปกติครับเมามอยเลยอะไร
โอเค อันนี้งงมากบังเอิญเจอเรื่องเหลือเชื่อเคยไหมเคยเจอแบบเรื่องลี้ลับ
อืม ส่วนตัวไม่เคยเจอเลยเป็นคนค่อนข้างเซนด้าน
อ๋อ
แต่ว่ารู้สึกดีแล้วดีแล้วไม่เคยเจอ
เซนด้านว่าชอบคำเอาเคยโอ้โอ้
แต่แต่อ๋อเพิ่งนึกออกแต่ว่ามันอาการเหมือนแบบเหมือนโดนผีอำน่าจะทุกคนน่าจะเคยโดนแต่เออไม่เขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่าผีอำแต่แบบบางทีเราแบบเหมือนรู้ตัวแต่เราขยับอะไรไม่ได้เงี้ย
ไหนลองลองลอง อ๋อ
รู้สึกแบบไม่ชอบแบบนั้นคือเกิด
อ่ะร่างกายเกร็ง
ชีวิตนี้ประมาณสองสามทีคือต้องแบบ หายใจเข้ารู้สึกว่าเราก็ต้องสวดมนต์คือเออเป็นคนแบบค่อนข้างแบบอาเชื่ออะไรแบบนี้แล้วก็แบบ ทำไมดีอ่ะมัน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 รู้ตัวทุกอย่างแต่มันขยับอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
ตามหลักวิทยาศาสตร์น้องทำถูกแล้วจ้าหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ
หายใจเข้าลึก
เพอเจอร์
<laughs>
เนี่ยทีมงานอ่ะชอบเรื่องเพอเจอร์น้องทำถูกแล้วจ้าเวลาเราตัวเกร็ง หายใจเข้าออกลึกๆใช่มันก็จะคลายไปต่อ
สักแป๊บก็อ่าตื่น ครับผม
บังเอิญดูดวงแล้วเป็นจริงเคยดูดวงมาชอบดูดวงมา
ดูเคยดู
แล้วจริงไหมเช่น
แล้วแต่ช่วงถ้าชอบชอบดูบางช่วงถ้าบางช่วงช่วงไหนแบบชีวิตแบบเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนจะจะก็จะดูครับ
อ่า
แต่ส่วนใหญ่ก็ก็ก็ตรงนะครับ
พี่ขายของเลยค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะทุ่มครึ่งค่ะ
ที่ไหนเอ่ยครับพี่
เออ ตอกแตก underscore เอ โฟร์ จ้ะเออพี่ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์นะคะอ่านสุดท้ายแล้วบังเอิญ
อ่า จะดีครับ เอาสุดท้ายแล้วเหรอทำไมไวจังเลย
ยังยังเจอเงินในกระเป๋ากางเกง
ชอบมาก moment นี้ชอบมาก
เนาะ ชอบเหมือนกันอ่ะรู้สึกยังไง
แล้วแบบยิ่งแบบถ้าเป็นแบงค์พันอะไรเงี้ยเราจะดีใจเพราะรู้สึกแบบแล้วเราจะชอบเจอตอนที่เราแบบช่วงนั้นแบบโอ๊ยต้องกัดก้อนเกลือแล้วอะแบบ
อ๋อ โชคดีพอดี
แล้วโชคดีพอดีแบบเจอรู้สึกแบบดีใจคือถ้าเป็นช่วงแบบช่วงมหาลัยอะไรเงี้ยจะดีใจมากเพราะว่าใกล้สิ้นเดือนก็จะแบบอ่ะต้องงานละ
เราเป็นกันบ่อยเพราะว่าเราชอบใส่กางเกงไม่ซัก
คือปกติหรือว่าเออจะเป็นคนที่แบบลงซักเลยโดยที่แบบไม่เอาของออกอะ
อ้าว
ทิชชู่ก็คือเต็มอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวนะเออต้องไม่ไม่ ไม่แกล้งพี่โดยการซักกางเกงโดยกูแขวนว่ะ
สะอาดแม่สกปรก
ถ้าดูจากหน้าตาและจิตใจก็น่าจะได้คำตอบนั้นแหละ <laughs> สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเล่นเกม
ครับมา
สุดท้ายบังเอิญรักเคยไหมเอ
บังเอิญรักเหรอไม่เคยขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามันก็จะมีนะครับมีแบบ
อ นี่
feel first impression ที่แบบว่าเออแบบเขาเรียกว่า love at first sight อะไรเงี้ยหรือ
เออเหมือนเจอแล้วรักเลยเหมือนแม่กับน้องปอยอย่างเงี้ย
ประมาณมีมีบ้างเออ
รักมากแบบ
ชอบมากถูกใจมากเลยใช่ไหม
เล่าเลยนะขอเล่า
อ่าครับได้ได้มา
ทำเหมือนหนูอะคือช่วงโควิดใช่ปะก็ออนไลน์ไปคุย แล้วคุยเขาคุยคู่ด้วยนะแล้วอีปอยนั่งอยู่ข้างหลังอีคูเปอร์นั่งข้างหน้าเธอความรักคือความรักเห็น
ทะลุเข้าไปทะลุเข้าไป
ใช่แล้วฉันก็บอกทุกคนว่าฉันรักน้อง
จะรัก
แต่ไม่เคยบังเอิญรักเลยเหรอ
ไม่เคยบังเอิญรักขนาดไม่ไม่
กับพี่ก้าวก็ไม่บังเอิญ
บังเอิญรักนี่คือบังเอิญยังไงเอ่ย อันนี้ไม่บังเอิญแล้วแหละเนี่ย
อ้า ย้ำอีกทีนะคะเพจซ้ำๆค่ะไม่บังเอิญแล้วแหละเอ อมาเมาพี่ก้าวหน่อยอยากอยากฝากอะไรให้
ได้เยอะแยะ เยอะแยะ
คือตอนนี้ฉันว่านางต้องการกำลังใจเพราะนางกำลังจะทำแบบคอนเสิร์ตทำเรื่องยิ่งใหญ่อยากฝากอะไรนาง
อืม ครับผม โอ้ยเขาทำได้อยู่แล้วไม่ค่อยห่วงเออรู้แบ้บเขาเป็นคนทุ่มเทเต็มที่ศักยภาพถึงแน่นอนเพราะว่าบางทีเวลาฟังบีฟหรืออะไรเงี้ยหลายทีคือแรกๆเออไม่ค่อยชินเพราะปกติพี่ก้าวก็จะดูเหมือนแบบเออฟังบ้างไม่ฟังบ้างแต่มันเป็นแบบนั้นแต่ความจริงพอถึงหน้างานเขาแบบทำได้เขาดูแบบอ๋อเขาเป็นคนที่แบบสมาธิดีอะไรเงี้ยว่าไม่จำเป็นต้องโฟกัสขนาดนั้นแต่ความจริงเขาเก็บทุกรายละเอียดทุกเม็ดอะไรเงี้ย
โอ อ่า อ่าแปลว่าทำได้สิบ
ทำได้แน่นอนสู้
สิบสองกันยาไปเจอกันเนอะแฟนมีตเนาะเออจะเจอก้าวเจอโอมเจอฟลุกแล้วก็เจอเอิร์ธด้วย
ๆใช่ครับ ฟุก ใช่ครับ
อ่าตอนนี้เล่นเกมเกมคืองี้ไม่เคยรู้เกมเหมือนเดิมเกมเป็นยังไงไหนเล่าสิ
ปิดตาเหยียบลูกโป่ง
ทำไงดีอ่ะถอดแว่นใช่ป่ะจะเล่นเกมน้องบอกว่าถอดแว่นแล้วหน้าดีเลยอ่ะ
หน้าเฟียดมาก
เป็นบ้าว่ะประเด็นคือเราจะปิดตานะคะคุณผู้ชมแล้วก็กระทืบ
หมุนหมุนหมุนก่อน
เสื้อหมุนหมุนด้วยหรอหมุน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 ด้วยหรอหมุนด้วยหรอ
เดี๋ยวเอิร์ธหมุนให้
ห้าลูก
ไม่มันต้องเป็นกติกา
และแล้วจับเวลาใช่
ใช่ครับ
เชื่อไหมว่าพี่จะทำได้ดีเพราะอะไรเปล่าวิธีคิดคือพี่จะคิดถึงหน้าทีมงานแล้วก็ทืบไปที่ลูกโป่ง
หนึ่งสอง
จับเวลายังอ่ะจับเวลาเลยเหรอ
ตรงไปเลยครับตรงไปเลย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายอีกครับซ้ายอีกซ้ายอีกเยอะๆเลยพี่ก๊อฟ
โอ๊ยมองไม่เห็นเลยติดแล้ว
ตรงไปแล้วครับ โอ้ยวายหลุดวายหลุด
เปิดออกมาได้ไหมอะอะไร
อันนี้พี่
อะไรหลุด อะไรหลุดอ้าว
เกือบแล้วเอ้า โดนพี่แต่มันไม่แตก เออ
คุยกับใครอ่ะ
อะไร
เอาเลยกดลงไป
ลองใช้มือได้ไหม
อ่าให้ให้ให้
เออ กล้ามากเลยเบอร์ไม่กล้าบีบลูกโป่งอ่ะ
เราเป็นคนชอบปิดลูกโป่ง
นี่ไม่กล้าบีบแต่คือเท้ายังพอไหวอ่ะ
เราถือว่าเรา
โอ้ เขาเปลี่ยนเป็นสามลูก
อะไรหลุด
ตัววายหลุด
หรอ ไม่หลุดหรอ
ไวไลท์ไวเลิฟไง
มึง อยากให้ทุกคนอยู่กับกอล์ฟคือในความมืดดำคือกูในจะคิดว่าแกฉันทำฉากพัง
ยี่หัวหน้ากูจะ
เอิร์ธใส่เลย
แต่ว่าต้องทำได้ดีกว่าพี่ก๊อฟ
เอิร์ธ
เออต่อไปเออเอาตัวเอออก
เอิร์ธกล้าพูดเอิร์ธบอกว่าเอิร์ธจะทำให้ดีกว่าพี่กอล์ฟ
โอเคมาพร้อมนะห้าสี่สามสอง
เอาเอิร์ธเปิดแป๊บนึงนะ ใช่ไหนทำอะไรให้ทำอะไรให้ทำฉันฉันอันนี้ฉันไม่กลัวฉันชอบด้วย
แม่กล้าได้ไงวะ พี่ต้าเอามีมไป
ไหนดูนี่คุณผู้ชมฉันจะทำมีมคู่กับน้อง
ได้ครับมา
รอดูท้ายรายการ
เวลารอดูท้ายรายการแล้วน้องเอาไปใช้ฝากตามกูด้วย <laughs> ก็อยากมีคนตามมาคือเกมมันเล่นเอาสนุกสนุกนะคะแล้วก็เห็นแล้วว่าทักษะในการเล่นเกมของก๊อฟนั้นเธอฉันแพ้สามเกมติดแล้วเว้ยฉันเคยชนะใครมั้งก่อน
เก้า
เก้าคนเดียว
ไม่แปลกพี่ปกติแบบพี่ก้าวแพ้เป็นปกติ
อ๋อโอเค นี่น้องแกล้งกูบอกว่า ทำไงดีเอาน้องมาเพราะหนึ่งเราคิดถึงเนาะการที่สองวันที่ออกอากาศเนี่ยก็ใกล้กับคอนเสิร์ตเขาเรียกอะไรแฟนมีตก็ไปให้กำลังใจเอิร์ธได้เนาะแล้ว
ครับ ครับผม ได้ครับพี่พี่ก้าวด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วก็ให้ฝากละครหน่อยว่าจะได้เจอเมื่อไรจะได้เห็นอะไรยังไง
ได้ครับ ครับผมยังไงเออก็ฝากเลยนะครับผมปลายปีนี้บังเอิญรักสองนะครับได้ดูแน่นอนรับบทน้องต้านะครับยังไงฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากที่ออนผ่านไปด้ายแดงนะครับ ไปดูวนๆได้นะครับ
เออช่วงต่อไปนะคะท้ายรายการก็คือเป็นมีมที่เอิร์ธจะทำกับกอล์ฟนะครับอ่ะเริ่ม
หนึ่งสองสามแชะ
เอามายันนะคู่นะคู่ทำหน้าพร้อมกัน
อ่ะพร้อมกันนะมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ฉันต้องทำมาฉันด้วยมาพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ไป
Game over.
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ